เดี๋ยวพ่อก่อน
ได้บิงแล้วได้บิงแล้วเราจะ Surprise blink
ไวเปอร์ได้ป่ะไวเปอร์ไวเปอร์
เซอร์ไพรส์วิงใครวะ
อุ้ยไอ้เฉยเอา cooldown ติดจากโอ้ติดกำลังไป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 
มาได้ป่ะรอได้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 
เรามาอยู่
รอได้รอได้รอได้
โอ้ยโดนฟุกอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห
หายแล้ว
มันฮุกกูไปแทน
ไม่อยู่กูไม่อยู่
อ่ะ เปิดนะ
มังกี้ได้นะ
ไปละ โอ้ยไอ้เฉย
โอ้ยไอ้หนุ่ม
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
มึงรีบไปไหนเนี่ยกูรอกวนก็ได้
เหี้ย
วิ่งมาจะถึงแล้ววิ่งมาเฉย
สบายใจละ
คนเข้าเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยลาเวทแล้ว
เปิดให้หน่อยครับ
ได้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 
รับรับรับ
เปิดด่วน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้ย
แห่แล้ว ไอ้เหี้ยจะเข้าถึงฟุกนะ
ไอ้เจ้า กูขอเทไปเลย
ไม่น่าตาย
ไปเอาไปก่อนเลย บิงผูกบิงผูก
บิงไปเกี่ยวบอย เกี่ยวหัวมันเออ
เก็บได้เก็บเกี่ยวโดน
อ้าวอัพไป
เฮ้ยตัวแตก
เอ้าหลุดจากวินวอล์กได้ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กดอะไรอ่ะ อัพไปกดบูท
เหี้ยโดดก่อน
นี่ขวาตัวต้นไม้สัตว์
ล็อกให้โอ
โอ้25แล้วไง
มีเดี๋ยวใจเย็นรอบูคงหมดกันดิอ่ะนะ
หมดแล้วนะ
กำลังไปหานะ
เอากู
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่างนั้นไม่ได้ อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ สวย สวย
สวย ล็อกให้ไปต่อเลย
จีจี
ไป กูให้